เย็นนี้กินไรดีที่ อาร์ เอ็น Yard สำหรับวันนี้เราขอแนะนำร้านแก๊งกับเฟิร์นห่อหมกทะเลย่าง ร้านใหม่โซนมาร์เก็ตที่ อาร์ เอ็น Yard ร้านอยู่ล็อก จี ยี่สิบเจ็ด ค่ะ หาไม่ยากเดินมาตามนี้เลย ถึงแล้วค่ะ อยากกินห่อหมกทะเลย่างต้องร้านนี้ เพราะมีร้านเดียวเลยค่ะ คัดมาเน้นๆ เพื่อคุณลูกค้าที่น่ารักของเราทุกคน ที่นี่เราเน้นขายเมนูอร่อยและหลากหลาย อย่างร้านนี้เลย จะเป็นห่อหมกทะเลย่างส่งตรงจากประจวบ รสชาติต้นตำรับจากอ่าวมะนาว ถึงเครื่องสุดๆ ย่างกันร้อนๆ เนื้อเนียนนุ่ม หอมเครื่องแกงมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ เป็นเจ้าของร้านแก๊งกับเฟิร์นห่อหมกทะเลย่างค่ะ ก่อนอื่นเลยจะแนะนำเมนูที่ทางร้านเราขายนะคะ จะเป็นห่อหมกทะเลค่ะ มีทั้งหมด หก หน้านะคะ จะมีหน้ากุ้ง หน้าปู หน้าปลาอินทรีไข่แมงดาทะเล หน้าปลาหมึก และหน้ารวมมิตรค่ะ หน้าที่ขายดีก็จะเป็นหน้ารวมมิตรนะคะ จะมีกุ้งและปูค่ะ ห่อหมกจะราคา สามสิบ บาททุกหน้านะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบราดข้าวพร้อมทานเลย ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะชุดละ ห้าสิบ บาทค่ะ จะมีไข่ต้มแถมฟรีพริกน้ำปลาให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากได้ไข่ต้มก็สามารถเลือกได้ค่ะ จะเป็นชุดละ สี่สิบ บาท จะมีห่อหมกและก็ข้าวสวยค่ะ รับมาจากอ่าวมะนาวค่ะ จากจังหวัดประจวบเป็นของภาคใต้ค่ะ จากประจวบนี่คือจะอร่อยที่สุดแล้วค่ะ ก็มันรสชาติถ้าได้ทานก็จะถึงเครื่องถึงพริกแกงกะทิอะค่ะ แล้วก็จะย่างใหม่ๆ ก็จะหอมใบตองด้วยค่ะสุดท้ายนี้ก็จะขอฝากร้านห่อหมกทะเลย่างด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่ตลาด อาร์ เอ็น YARD ล็อก จี ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาซื้อที่หน้าร้านก็สามารถสั่งผ่านไลน์แมนได้ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ
เย็นนี้กินไรดีก็ต้องนี่เลย แก๊งกับเฟิร์นห่อหมกทะเลย่าง ตลาด อาร์ เอ็น ยาร์ด